หมวย หมวยกินอะไรลูก ฮะ หมวยกินอะไร หืม กินแครอทเหรอ หมวยชอบเหรอลูก โอ้ย ดูสิ หมอโรงพยาบาลไหนรักษาได้มั่งเนี่ย <coughs> คลินิกไหนรักษาได้มั่งเนี่ย เป็นเนื้องอกที่คอเนี่ย โอ้ยสงสารแต้เลย โอ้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  <coughs> หมวย หมวยชอบกินแครอทเหรอ หมวยเอ้ย ยายเลี้ยงหนูมาหกปีแล้วนะ ฮะ หนูชอบกินแครอทเหรอ ฮะ เดี๋ยวยายไปซื้อถั่วมาให้กินเด้อ เอาเปล่าลูก ใครที่เลี้ยงแพรี่ด็อก พอจะทราบไหมว่า มันผ่าตัดได้ไหมเนี่ย คลินิกไหน ช่วยสงเคราะห์หน่อยเถอะ ไปหาโรงพยาบาลที่จุฬา คลินิกย่อย เขาบอกผ่าตัดแล้วเสี่ยง ตอนนั้นก้อนนิดเดียวเอง ใหญ่เท่านิ้วโป้ง นี่สองปีแล้ว ใหญ่จนจะยกไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่มีการอะไรนะ เขาก็ สนุก ร่าเริง แต่ดุ หนูชอบเหรอ ฮะหมวย หมวยเอ้ย หมวย อืม ยกคอไม่ขึ้นเลยมันหนักใช่ไหมลูก หืม มันหนักใช่ไหมลูก <coughs> มันหนักใช่ไหมลูก จะไปไหน จะไปไหน อุ้ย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 พอแล้วพอแล้ว มานี่มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก